สิ่งเหล่านี้เป็นของเราชั่วคราว การใช้ชีวิตบนโลก การใช้ชีวิตบนเทวโลก การใช้ชีวิตในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยชั่วคราวทั้งสิ้น มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ บางครั้งก็ดี บางครั้งก็ไม่ดี พระศาสดาจึงต้องการให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเห็นความจริงตรงนี้เพื่อจะให้เกิดนิพพิทา แปลว่าความเบื่อหน่าย เพราะเข้าใจแล้วว่าเราไปหลงยึดสิ่งที่ไม่ใช่ของเราทำไม เพราะมันทำให้เราทุกข์ ทุกข์เพราะการแปรปรวน ทุกข์เพราะการแตกสลาย ทุกข์เพราะว่ามันไม่เป็นไปตามความต้องการหรือความประสงค์ของเรา เรายึดเพราะเราเห็นรสอร่อยหรือคุณประโยชน์ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพระศาสดาตรัสว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีแต่รสอร่อยหรืออัสสาทะ มันมีอาทีนวะคือโทษด้วย โทษของมันคือความแปรปรวน ความดับ ความเป็นอนัตตา เอาอะไรเป็นตัวตนจริงจังไม่ได้ ดังนั้นใครก็ตามที่เข้าไปยึดถือสภาพธรรมเหล่านี้โดยความเป็นตัวตน ยึดถือแบบมั่นคงเหนียวแน่น คนนั้นก็จะทุกข์ เรายึดถือร่างกายเราว่าเป็นของเรา เวลาร่างกายเราเจ็บป่วยเราก็ทุกข์ เพราะเราคิดว่านี่ร่างกายของเรา เรายึดถือร่างกายรูปร่างกายนี้เป็นของเรา คนมาด่าว่าร่างกายเราเราก็ทุกข์ เรายึดถือร่างกายว่าเป็นของเรา มีคนมาทำดีกับเรา เราก็มีความสุข มีคนมาสรรเสริญเราเราก็มีความสุข เราจะรู้สึกเราสุขจริงๆไม่มี มีชั่วคราว จะว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่ เป็นของมีชั่วคราว แล้วก็หมดไป ดังนั้นเรายึดถืออะไรจริงๆจังๆในโลกเนี่ยไม่ได้ แต่นี้ถ้าคนเราเนี่ยเข้าใจสัจจะความจริงตรงเนี้ย คนก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นมาก แต่เพราะคนเราไม่เข้าใจสัจจะความจริงตรงนี้ ก็เลยไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง หรือยอมรับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือปรารถนาสิ่งใดก็อยากให้เป็นสิ่งนั้น เมื่อปรารถนาสิ่งใดมันไม่เป็นไปตามสิ่งนั้นเนี่ยที่เราปรารถนามันก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้น